นี่ยายแคร์
เออ
คนนี้เหรอแฟนแกฮะ
ก็ใช่อะดิ นี่พวกแกหัวเราะบ้าอะไรกันนักหนาฮะ
คือว่าฉันขอโทษแล้วกันนะไม่คิดว่าแกจะหาแฟนได้ไวขนาดนี้เห็น2-3 วันที่แล้วก็บอกว่าโสดอยู่ไม่ใช่หรอพอฉันพาแฟนมาเปิดตัวกับแกปุ๊บวันนี้แกก็พาแฟนมาเปิดตัวกับฉันเลยเอ๊ะมันจะไม่แปลกไปหน่อยเหรอเนี่ย
เออแปลกแปลกบ้าอะไรกันฮะฉันก็คุยกันมาหลายเดือนแล้วอะแต่ก็เพิ่งเปิดตัวก็เลยพามาให้พวกแกดูนี่ไง
อืมก็นึกว่าอิจฉาที่ฉันมีแฟนก็เลยรีบไปคว้าใครก็ไม่รู้มาเป็นแฟนซะอีก
เออนี่ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะทำไมฉันต้องอิจฉาแกด้วยฉันก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนของฉันแล้วนี่ไง
ก็ไม่รู้สินะอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของฉันเนี่ยมันมักจะดีกว่าแกเลยนี่ทั้งฐานะทั้งหน้าตาแถมฉันอะยิ่งให้เป็นเรื่องผู้ชายนะผู้ชายของฉันที่ผ่านมาแต่ละคนมักจะดีกว่าของแกเสมอเลยนี่ฉันก็เลยนึกว่าแก อาจจะอิจฉาฉันซะอีก
เออไม่ได้อิจฉาเว้ยฉันไม่ได้อิจฉาสักหน่อยเนี่ยกาแฟนฉันอะเขาเป็นถึงนักมวยคณะเลยนะแถมหน้าตาก็ดีพ่อเขาอะทำโรงสีอีกด้วย
อุ้ยก็ดูเหมาะสมกับเธอนะเนี่ยว่างๆจะได้ช่วยแฟนแบกกระสอบไง
เออแล้วว่าแต่แฟนแกอะเขาทำอะไรนะแถมปิดหน้าปิดตาด้วยหน้าตาไม่ดีหรือเปล่า
เออไม่ใช่หรอกครับคือว่าผมอะกำลังเสริมดั้งมานะครับ
ฮะไปเสริมดั้งมาแสดงว่าหน้าตาไม่ดีอะสิ
เออไม่ใช่ครับไปเสริมดั้งให้มันน้อยลงนะครับพอดีมันโด่งเกิน
อะฮะ
ไม่ต้องตกใจนะคือแฟนฉันหล่อเกินอ่ะฉันก็เลยให้ไปลดความหล่อมาหน่อย
ไปกันเถอะจ๋าที่รักจ๋า
ถ้าเกิดว่าเธอไม่มีอะไรแล้วงั้นฉันขอตัวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดิโอ๊ยเฮ้ยทำไมฉันต้องแพ้นั่นอีกแล้วเนี่ยฮะเฮ้ยนี่ฉันจะไม่มีทางหาแฟนได้ดีกว่ายายนั่นเลยเหรอเนี่ยฮะกี่ปีกี่ปีฉันก็โดนนางล้อตลอดเลยอะทำไงดีอะ
เออนี่พี่ครับผมไปได้ยังอะ
เฮ้ยไปได้แล้วไปไหนก็ไป
เออ จะไปก็ได้ครับแต่ว่าแต่พี่แล้วค่าจ้างผมล่ะ
ค่าจ้างแล้วเหรอ เท่าไหร่นะ
เออ1,500ครับ
1,500จะบ้าเหรอฮะแค่ให้จ้างมาเล่นเป็นแฟนแค่ชั่วโมงเดียวนะคิด1,500
อ่ะเอ้าก็ตอนแรกเราตกลงกันไว้1,500นะครับผมก็เลยมาแกล้งเป็นแฟนพี่ให้แล้วนี่ไง
1,500ที่ฉันหมายถึงอะหมายถึงว่าหลอกอย่างนั้นสำเร็จแล้วฉันจะจ่าย1,500แต่นี่มันไม่สำเร็จไงทำไมฉันต้องให้นาย1,500ด้วยอะเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเศรษฐกิจก็แย่ทำไมฉันต้องจ่ายด้วยเอาเงิน1,500เก็บไว้ใช้ทั้งเดือนไม่ดีกว่าเหรอฮะนายไม่รู้เหรอเงิน1,500สำหรับฉันเนี่ยเก็บไว้กินข้าวได้ทั้งเดือนเลยนะเว้ย
อ้าวแล้วผมจะไปรู้พี่ไหมเล่าก็พี่จ้างผมมา1,500ผมก็มาเล่นตามให้แล้วอ่ะสำเร็จไม่สำเร็จพี่ก็ต้องจ่ายผม1,500สิครับ
ก็ตอนแรกฉันก็นึกว่านายจะหล่อกว่าแฟนของนางนั่นนี่แต่นี่ก็ยังสู้เขาไม่ได้สักอย่างอะแล้วฉันก็ยังต้องมาโดนยายนั่นล้ออีกอะถ้าเกิดว่าฉันต้องมาเสีย1,500อีกอะฉันก็ต้องมีเสียกับเสียดิ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะครับค่าจ้างของผมพี่จ่ายมาผมก็จบงานแค่นั้นเอง
ฉันจะจ่ายให้นายก็ได้แต่นายอะไปเสริมหน้ามาใหม่ให้หล่อกว่าไอ้นายนั่นแล้วก็กลับมาแกล้งเป็นแฟนฉันอีกรอบหนึ่งถ้าทำสำเร็จฉันจะจ่ายให้1,500
ไปเสริมหน้ามาตั้งกี่หมื่นกี่แสนพี่โอ้ยไม่เอาก็ได้ครับต่อไปมาจ้างอีกนะอะไรวะผู้หญิงอะไรเนี่ย
เออไม่จ้างหรอกเว้ย เฮ้ยพี่คะ
อืมว่าไงครับน้อง
พี่โพกหน้าขาวทำไมอะคะ
อ๋อที่พี่ทาเนี่ยเขาเรียกว่าสานาคามันมาจากแถวเพื่อนบ้านเราอะแถวพม่าพี่เอามาทาไว้กันผิวหน้าพี่มันไหม้เพราะว่าพี่มันเป็นนายพรานไงต้องคอยพานักท่องเที่ยวเขาเดินปุงเดินป่าเดินเที่ยวถ้าเกิดพี่ไม่ได้ทาหน้าไว้นะเดี๋ยวพี่ก็ดำมาสิ
พี่ดูแลตัวเองขนาดเนี้ยแสดงว่าพี่หล่อใช่ไหมคะ
เออน้องพี่ก็ไม่อยากคุยนะสมัยพี่เรียนอยู่ป.2/3เนี่ยพี่มันก็หล่อสุดในห้องอะนะพี่ยังจำเพื่อนพี่ที่นั่งข้างๆพี่ได้อยู่เลยใหญ่อะไรนะใหญ่นัตติชาโอ้ยใหญ่นั่นนะหลงพี่หัวปักหัวปั๊มซื้อน้ำมาให้พี่ทุกเย็น
งั้นพี่รวยไหมคะ
อ่าถ้าเกิดว่าถามพี่เรื่องมีตรงมีตังเนี่ยนะเฮ้ยจริงๆพี่ก็ไม่อยากโม้นะเดี๋ยวมันจะว่าอวดรู้อวดรวยเอาเป็นว่ารถพี่อ่ะไม่เคยมีของตัวเองละกัน
เอ้างั้นแสดงว่าพี่จนสินะคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่พี่บอกว่าพี่ไม่มีรถเป็นของตัวเองเนี่ยพอเวลาพี่จะซื้อรถเมื่อไหร่เนี่ยพี่ก็เอาเงินให้คนนั้นคนนี้ไปซื้อมาให้พี่แล้วก็ขับให้พี่พี่เกียจไปทำเอกสารมันซึกซักพี่เคยครั้งหนึ่งนะพี่อยากได้รถ BMW พี่เกียจไปทำเอกสารที่เกียจไปซื้อเองพี่เลยจ้างป้าที่ขายส้มตำอยู่หน้าบ้านพี่อะไปซื้อ BM ให้เขาคันหนึ่งบอกให้มันรับพี่ไปส่งปากซอยแค่นั้นแหละแล้วก็เอา BM ไปเลย
โอ้ยจริงเหรอคะเนี่ย
น้องเชื่อพี่ไหมล่ะถ้าน้องเชื่อก็จริงนั่นแหละ
เออเออ
นี่มาแต่มาชวนพี่มีอะไรเหรอ
คือหนูกำลังตามหาคนที่ทั้งหล่อแล้วก็ทั้งรวยอยู่อะค่ะพี่เป็นแฟนหนูไหมคะ
โอ้ ไอคนทั้งหล่อทั้งรวยเนี่ยมันคือพี่แต่มันติดอย่างเดียวเลย
พี่ไม่ชอบหนูเหรอคะ
เปล่าพี่มีเมียแล้วอะ
ทำไงดีเนี่ย นั่นมัน
เงาะครับเงาะเงาะเงาะนั่นเงาะเงาะเงาะ
เฮ้ยนาย
เงาะเงาะ
เป็นใครอะ
เงาะเงาะไงเงาะไงเงาะเงาะ มีอะไรเหรอครับ
นายอย่าบอกนะ ว่านายคือเงาะป่างั้นเหรอ
เออก็ ใช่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 ครับ
นายคือเงาะป่าตัวจริงเสียงจริงเลยงั้นเหรอ
เออ ใช่ครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
เงาะป่าที่ฉันหมายถึงอ่ะก็คืออยู่ในตำราเรียนของฉันใช่ไหมว่าถ้าเกิดนายได้จูมพิษกับรักแท้ของนาย นายก็จะกลายเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับพ่อกับแม่ผมเคยบอกว่าถ้าเกิดว่าผมอ่ะได้เจอรักแท้แล้วก็จุมพิษกับผู้หญิงคนนั้นผมอ่ะก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปครับ
เฮ้ย
ฮะเออ
เฮ้ย
เออ เออ อะไรเหรอครับ
ฉัน เจอแล้ว
เจอเจออะไรเหรอครับ
ถ้าเกิดว่าฉันพานายไปอยู่ต่อหน้านางนั่นแล้วเราก็จูบกัน แล้วนายก็กลายเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากๆ หน้าตาดีที่สุดในโลก ถ้านางนั่นเห็นน่ะต้องอกแตกตายแน่ๆเลย นายไปกับฉันนะ
เออไปไหนเหรอครับ
เอาเป็นว่าต่อจากเนี้ยนายเป็นแฟนกับฉันนะ
ฮะเป็นแฟนได้ยังไงล่ะครับ
ได้ดิก็ฉันนี่แหละ คือรักแท้ของนายอ่ะ
เออ จะจริงเหรอครับ
อืมจริงๆฉันนี่แหละรักแท้ของนาย
พ่อกับแม่ผมบอกว่ารักแท้น่ะหายากผมเลยออกมาตามหาทำไมมันง่ายจังล่ะครับ
นี่ถ้ามันยากอ่ะมันจะเรียกว่ารักแท้ไหมเล่าคู่กันแล้วอ่ะมันไม่ยากหรอกนะ
เออก็นั่นสินะครับงั้นแสดงว่าคุณก็คือรักแท้ของผมจริงๆงั้นเหรอครับ
อืมอืมอืม
งั้นผมกับคุณก็เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ
อืมใช่อะสิ
งั้นผสมพันธุ์ได้เลยไหมครับ
เอ้ยเดี๋ยวอันนั้นมันลัดขั้นตอนไปหน่อยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนายค่อยๆทำตามที่ฉันบอกไปก่อนแล้วกันนะ
อ๋อได้ครับคุณรักแท้
เออเรียกฉันว่าแคร์ก็ได้ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ
เออผมชื่อโง่ครับ
อ๋อโอเคเงาะเดี๋ยวนายอะตามฉันมาหน่อยนะ
เออเออหัวเราะอะไรเหรอครับ
<coughs> เออไม่มีไร
อ๋ออ๋อ
ก็วาสนาผู้ใด หนอ เอ้าเงาะเป็นไงพักที่บ้านฉันอะเตียงนิ่มกว่าในป่าใช่ไหมล่ะ
เออใช่ครับคุณรักแท้เสียงนิ่มมากเลยครับ
อืมก็ดีละ <laughs> เอ้ย
อะอะ
เดี๋ยวนะ
เออเออเออ
นี่นาย
เออ
ไม่เห็นเหรอว่าฉันแก้ผ้าอยู่อะ
คือ เออ ทำไมเหรอครับ
ก็ฉันแก้ผ้าอยู่ไงนายจะมามองได้ไงกันเล่า
ก็เราเป็นรักแท้ของกันและกันไม่ใช่เหรอครับ
แต่ว่ามันยังเร็วไปไม่เข้าใจเหรอ
แต่ว่าหันหลังแบบนี้ผมก็เห็น
เอ้ยงั้นนายก็หันไปดิ
เอออะครับหันมาแล้วครับ
เฮ้ยนี่จำไว้นะต่อไปอ่ะอย่ามาแอบดูฉันแบบนี้อีก
เออขอโทษแล้วกันนะครับก็ผมนึกว่าเราเป็นรักแท้กันก็สามารถเห็นของกันได้ทุกอย่างอะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณยังเห็นของผมผมสามารถแก้ได้เลยนะครับตอนเนี้ย
เอ้ ไม่ต้องนะฉันไม่ได้อยากดูตอนนี้นะรอถ้านายหน้าตาดีขึ้นกว่านี้เมื่อไหร่อ่ะฉันค่อยดูก็แล้วกัน
เอองั้นแสดงว่าถ้าหน้าตาผมยังเป็นแบบนี้คุณก็จะยังไม่ชอบผมงั้นเหรอครับ
เออจริงๆฉันก็ไม่ได้ติดอะไรเรื่องหน้าตาหรอกนะแต่ว่าฉันอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงยายนั่นอ่ะมันชอบได้ดีกว่าฉันทุกอย่างเลยตั้งแต่เล็กจนโตยายนั่นอ่ะมีแฟนดีกว่าฉันตลอดเลยอ่ะจริงๆฉันไม่ได้อยากเอาไปแข่งกับยายนั่นเท่าไหร่หรอกแต่ยายนั่นนั่นแหละเวลาได้แฟนดีเมื่อไหร่อ่ะก็ชอบเอามาเยาะเย้ยฉันเอามาอวดฉันตลอดเวลาเลย ฉันก็เลยอยากจะแก้แค้นยายนั่นกลับบ้างสักครั้งนึงอ่ะ
อืมก็เลยเป็นเหตุผลที่มาตามหาเงาะป่าอย่างผมเพื่อที่หวังว่าเงาะป่าอย่างผมจะหน้าตาดีขึ้นงั้นเหรอครับ
เออก็ประมาณนั้นแหละ
เข้าใจแล้วครับถ้างั้นรีบแต่งตัวนะครับเดี๋ยวผมไปสั่งอาหารรอนะครับผมรีบมานะ
เออเอ้าไม่โกรธเหรอวะเนี่ย
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
มาแล้ว
<laughs> ผมสั่งอาหารเต็มโต๊ะเลยครับกินได้เลยนะครับ
เออกำลังหิวอยู่พอดีเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นคุณแคร์ก็เชิญกินได้เลยครับ
แล้วนายไม่กินเหรอ
ผมยังไม่ค่อยหิวนะครับมันยังไม่ใช่เวลากินของผม
ถ้างั้นรอฉันแป๊บนะ
ได้ครับไม่ต้องรีบกินนะครับผมรอได้ครับ
เสร็จแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ ผมสั่งมาเต็มโต๊ะเลยนะครับทำไมมันหมดไปอย่างเงี้ย เฮ้ยกินหรืออะไรวะเนี่ย
เออ เออก็อย่างที่เคยบอกอ่ะฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันอ่ะก็เลยหิวไปนิดนึง
โอ้ย โอเคครับถ้างั้นเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับไอ้เรื่องที่คุณอยากให้ผมไปช่วยแก้แค้นอะไรเพื่อนสนิทของคุณอะ
ไม่ได้จะแก้แค้นอะไรหรอกก็อย่างที่ฉันบอกอ่ะฉันอยากจะสั่งสอนยายนั่นให้มันรู้ซะบ้างว่าการโดนล้ออ่ะมันรู้สึกยังไง
จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอกนะครับที่คุณจะเป็นแฟนกับใครสักคนหนึ่งเพราะว่าอยากจะเอาคนคนนั้นไปเปรียบเทียบกับแฟนของเพื่อนคุณนะครับ
เออ อืมเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าถึงการที่ฉันจะทำแบบนั้นน่ะแต่การที่ฉันตกลงคบกับนายอ่ะฉันไม่โกหกหรอกนะถึงแม้ว่าใจยังไงก็ตามอ่ะถ้าฉันตกลงคบกับนายไปแล้วอ่ะฉันก็จะคบกับนายต่อ
คุณนี่แปลกจังเลยนะครับทั้งๆที่แค่ต้องการอยากให้ผมกลายเป็นคนที่หล่อกว่านี้แล้วก็เอาไปอวดเพื่อนแต่ดันจะรักษาคำพูดคบกับผมต่อนี่ผมจะเชื่อคนแบบคุณได้จริงเหรอครับเนี่ย
นี่คนอย่างฉันเนี่ยเชื่อได้เสมอฉันบอกว่าฉันจะคบนายต่ออ่ะฉันก็จะคบน่ะ
ถึงแม้ว่าผมจะไม่หล่อขึ้นก็ตามเหรอครับ
เออ อืม ก็ตามนั้นแหละ
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ
เออฮะ
เออ เออ <coughs> นี่ นี่หยุดเลยนะจะหัวเราะอะไรรอดูก่อนแล้วกัน
รอดูอะไรเหรอ
ก็รอดูนี่ไงรอแป๊บ
อะไรมัน เฮ้ย ทำไมถึงเปลี่ยนไปอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผมเปลี่ยนไปจริงๆใช่ไหมอ่ะ
เอออืมนายเปลี่ยนไปจริงๆอ่ะนายดูดีขึ้นกว่าตอนเมื่อกี้เลยอ่ะ
จริงเหรอครับ <laughs> งั้นแสดงว่าที่พ่อกับแม่ผมบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะเนี่ย
นี่ขนาดดูดีขึ้นแผลยังเต็มหน้าอยู่เลยอ่ะ
เออนี่แก
นี่ ฉันแปลกใจนะเนี่ยที่อยู่ดีๆจากเงาะป่าตัวดำๆเมื่อกี้พอแกจูบกับเขาแค่แป๊บเดียวกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนร่างไปอีกคนหนึ่งที่ดูดีขึ้นที่หล่อขึ้นฉันตกใจนะเนี่ย
เออเออ
แต่ว่า ขนาดกลายเป็นคนที่หล่อแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ครึ่งแฟนของฉันเลยนะบอกตรงๆนี่ครับแฟนของฉันถอดหน้ากากออกมานี่ฉันว่ามีสลบกันไปหมดเลยนะเนี่ย
เออ คือ
แต่ว่าการที่คุณแคร์เขามีแฟนที่ไม่ได้หน้าตาดีเท่ากับคุณมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดนี่ครับการจะเป็นแฟนกันถ้ามัวแต่คิดถึงแต่เรื่องแบบนั้นน่ะมันจะไปเจอรักแท้ได้ยังไงล่ะครับ
เออเจ้าเงาะ
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนฉันอ่ะชอบคนหล่อแค่นั้นแหละ <laughs> ไปก่อนนะ <laughs> หล่อสุดแล้วนะเนี่ย
โอ้ยแพ้อีกจนได้อ่ะ
เออขอโทษนะครับคุณแคร์ที่ผมช่วยเหลือคุณไม่ได้เลยอ่ะผมทำให้คุณ โดนเพื่อนของคุณล้ออีกแล้ว
นี่ไม่เป็นไรหรอกนะเมื่อกี้อ่ะนายก็ทำสุดยอดมากแล้วฉันชอบมากเลยนะคำพูดของนายเมื่อกี้อ่ะ <laughs> เหมือนหลุดมาจากพระเอกในหนังเลยอ่ะ
เป็นเรื่องจริงนี่ครับ
อืมนายเองอ่ะก็ไม่ต้องคิดมากนะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับคุณแคร์นั่นน่ะ
อืมฉันชินแล้วล่ะน่างั้นเดี๋ยวฉันไปหาน้ำมาให้นายกินแล้วกันนะนายรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ โอ๊ย เอ้ย ขอโทษนะพอดีว่าพื้นมันลื่นอ่ะ
เออเจ็บเจ็บตรงไหนไหมครับคุณแคร์
ไม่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 นายนั่นแหละ เออ เจ้าเงาะ
เออ มีอะไรเหรอครับคุณแคร์
นาย เปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะ
อะฮะผมเปลี่ยนไปอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้ นายขาวกว่าเมื่อกี้แล้วก็หน้านายก็เนียนมากปากนายก็อมชมพูแก้มของนายก็อมชมพูตอนนี้นายดูดีกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ
ฮะ
เออนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ยทำไมนายถึงเปลี่ยนไปอีกแล้วอ่ะ
เออ สงสัยจะเป็นเหมือนที่แม่ผมบอกแน่ๆเลยครับ
อะไรยังไงอะไรเหรอ
แม่ผมบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมได้จูมพิษกับรักแท้ของผมร่างกายของผมอ่ะมันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดูดีขึ้นแต่จะดีขึ้นแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผมรักผู้หญิงคนนั้นมากแค่ไหนสงสัยตอนแรกที่คุณจูบผมผมก็มีหวั่นไหวนิดๆนะครับแต่พอจังหวะเมื่อกี้ที่ได้ลงไปกอดกับคุณมันทำให้ผมมีความรู้สึกเพิ่มขึ้นอ่ะร่างกายผมมันก็เลยเปลี่ยนไปอีกรอบ
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราสองคนคบกันไป แล้วนายเกิดชอบฉันขึ้นมาอีกนายก็อาจจะดูดีขึ้นกว่านี้อีกงั้นเหรอ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
แล้วทำยังไงอ่ะ นายถึงจะชอบฉันมากขึ้นอ่ะ
ก็เมื่อกี้ตอนแรกได้จูบกับคุณผมก็ชอบมากๆแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้กอดครั้งแรกกับคุณก็ทำให้ชอบมากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ
โอ้ยนี่แค่กอดกับจูบนะเนี่ย งั้นฉันรู้วิธีแล้วแหละว่าจะทำยังไงให้นายรักฉันมากขึ้น
ทำยังไงเหรอครับ
เห็นหน้าตามฉันมาเถอะนะ
เออเออ
ตามมาแล้วๆ
เดี๋ยวครับ